คำว่าทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ ก็มีคำว่า ทิฏฐธรรม นิพพานและก็ทิฏฐิ ทิฏฐิคือความรู้ความเห็นความเข้าใจ เพราะผู้ที่มีความรู้ความเห็นความเข้าใจถึงทิฏฐธรรมนิพพาน นิพพานต้องเป็นทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมหรือทิฏฐกาละ นะทิฏฐกาละหรือทิฏฐธรรมเนี่ย มันแปลว่าปัจจุบัน แปลว่าปัจจุบัน ปัจจุบันขณะเลยปัจจุบันที่ ช่วงที่มีทั้ง ทุกอย่าง มีแสงสว่างมีคนรอบล้อมมีเหตุปัจจัยครบ ตาหูจมูกลิ้นกาย ครบพร้อม สัมผัสครบพร้อม เพราะงั้นก็หมายความว่านิพพานของพระพุทธเจ้านั้น อยู่ใน ทิฏฐิหกสิบสอง อยู่ใน อนาคตสี่สิบสี่ ทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิคนที่มีทิฏฐิ มิจฉา เขาก็เป็นปัจจุบันธรรมเหมือนกัน และเขาก็หลงมาเป็นนิพพานเหมือนกัน แต่นิพพานของผู้ที่ ถือว่าเป็นมิจฉา ใน ทิฏฐิหกสิบสอง เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะเขาก็นั่งหลับตาในขณะนั้นเหมือนกันปัจจุบันเหมือนกัน แต่ไม่มีการเป็นปัจจุบันที่
นั่นน่ะ
สมบูรณ์ปัจจุบันของเขาเป็นปัจจุบันในภพ
มันมันขัดกันครับพ่อท่าน
นะ
มันขัดกับคำว่าทิฏฐิเพราะว่าทิฏฐิแปลว่าเห็นอยู่หลัดๆเนี่ยเขาพูดว่าทิฏฐิธรรมเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้เห็นอยู่หลัดๆมันก็เลยขัด
มันไม่หลัดหลัดอย่างสุริแต่ทำพูดก็ได้มันไม่เห็นมันไม่รู้มันไม่ครบทุกอย่างทวารตื่นเต็ม
ครับ
ทั้งภายนอกภายในมันมีแต่ภายใน แล้วเขาก็สร้างวิมานสร้างอัตมโนมยอัตตาสร้างภพสร้างชาติของเขา และเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ก็เห็นก็บรรลุอะไรต่างๆนานาอันนั้นจึงเข้าข่ายมิจฉาทิฏฐิอยู่ในทิฏฐิหกสิบสอง อยู่ในอนาคต สี่สิบสี่เพราะว่าคุณยังไม่ได้หรอกคุณหลงว่าคุณได้
ครับ ครับ
จึงเป็นอนาคต
ครับคราวนี้มาปัญหาข้อที่สอง
อ่า นั่นนั่นคือทิฏฐธรรมนิพพานทิฏฐิ
ครับ
ทีนี้ปัญหาข้อที่สองคือ พูดไป
ได้ฌานสี่แบบมิจฉาทิฏฐิ ได้ฌานทั้งสี่แบบมิจฉาทิฏฐิ
อ่า อ๋อฌานที่ฌาน
ทั้งสี่
ฌานทั้งสี่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือฌานหลับตา ง่ายๆนั่งหลับตาทำฌานในภพเนี่ย เป็น บรรลุฌาน ได้บรรลุฌานในนั่งหลับตาไม่ใช่ของพุทธ ถ้าพุทธต้องเป็นฌานลืมตา ปฏิบัติมีจรณะสิบห้า จรณะสิบห้านี่มีฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่
ครับ
อยู่ในจรณะสิบห้าข้อสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่เป็นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ต้องปฏิบัติตามหลักศีลอัปปนกะสี่โอ้ยอัปปนกะธรรมสามอัปปนกะนั่นคือเป็นตัวกำหนดชัดเจนว่าคุณต้องตื่นลืมตามีสำรวมมีสี่หก และก็มีของกินของใช้ที่คุณจะต้อง สัมผัสของกินของใช้ ต่างๆนานาที่อาศัยเครื่องอาศัยทั้งหมด ที่คุณจะยังชีพ
ครับพระท่าน
คุณต้องมี และคุณก็ต้องตื่นฝึกเป็นชาคริยาคุณต้องตื่นตื่นทั้งภายนอกภายในตื่นทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างอาตมาอธิบายแล้วอธิบายอีกไม่รู้กี่ที
ครับคราวนี้พวกเราก็ถามซ้อนอีกว่าแล้วมิจฉาฌานอย่างนั้นน่ะ
นั่นแหละมิจฉาใจมันนั่งหลับตาไงเล่า
ครับแล้วมันบรรลุได้ยังไง
อะ
<laughs> มันบรรลุแบบมิจฉาเนี่ยมันบรรลุได้ยังไง
ก็บรรลุเป็น นิพพานเป็นมิจฉานิโรธมิจฉานิพพาน
ครับ
นึกว่าตัวเองดับเหมือนอาลาดาบสอุทกดาบสน่ะ
ครับครับ
เขาก็ดับแล้วเขาก็ดับจิตไปเฉยๆไม่เรื่องนิพพานมันจะต้องมีความรู้มีความเปิด จักษุปัญญาญาณวิชา อาโลก
ครับ
จะต้องอยู่กับมวลมนุษยชาติอยู่กับสิ่งที่พวกนี้จะมีมีโลกมีมนุษยชาติมีอะไรต่างๆนานาไม่ใช่คุณบรรลุแล้วคุณคุณก็ไปอยู่ในภพแดนฝันอะไรของคุณ
จริงๆแล้วก็คือเขาดับแต่เรื่อง
ดับจิต
การรับรู้การรับรู้
ดับรับรู้เท่านั้น
แต่ว่าอาสวะกิเลสไม่ได้ดับ
ไม่รู้เรื่องการกระทบอาสวะที่จะมีการกระตุ้นให้เรารู้ตั้งแต่พบพบกามพบอะไรก็ไม่รู้
โอเค แต่
ขั้นต้นคุณไม่ทำคุณทำไม่ได้ อาตมาก็พยายามจะหาอุทาหรณ์ว่ามาอธิบายว่าไอ้คนลัดเข้าไปนั่งหลับตาเนี่ยนะ ก็มาคิดได้อย่างนี้ คือในภูเขาลูกหนึ่งลูกใหญ่เนี่ย เขาบอกว่าในกลางภูเขาเนี่ย เป็นถ้ำใหญ่เป็นโพรงสว่างเป็นโพรงที่น่ารื่นรมมาก
เย็น
อยู่ในกลางภูเขาเนี่ยเป็นแดนอันเกษมที่สวยงามที่สุดคุณก็อยากจะเข้าไป แต่คุณไม่มีวิธีเข้าไปคุณก็เลยคิดฝันเอาว่า เออถ้าอย่างนั้นก็นั่งหลับตาแล้วหายตัว ปุ๊บเข้าไปอยู่ข้างในนั้นแล้วคุณก็ไปอยู่ในกลางภูเขานั้นได้นี่คุณฝัน และคุณก็ไปสร้างภพสร้างชาติว่าเป็นคุณได้อยู่ในภพกลางภูเขาอันใสสว่าง อันแสนสงบอันแสนดีนั่นแล้ว อันแสนบรรลุสูงสุดนั่นแล้ว คุณยังไม่ได้เป็นเลยมันเป็นวิมานเพ้อเจ้อเป็นอุปทานเป็นภพชาติ ของสุญญตาก็ได้ของ ความ หมดทุกอย่างกลิ้งเฉยคุณก็จัดการจิตของคุณก็ดับดิ่งนิ่งเฉยไม่ ไม่มีอะไรเป็นแบบสมถะเท่านั้น แต่คุณยังไม่ได้ล้างกิเลสตั้งแต่ภูเขาข้างนอกนี่คุณยังไม่ได้ล้างคุณยังไม่ได้ผ่าน คุณยังไม่ได้ ลดล้างออกเลยคุณยังไม่ได้เจาะ ภูเขาเป็นช่องเป็นรูแล้ว ถึงค่อยเข้าไป ไปถึงข้างใน ทะลุ พร ลดกิเลสล้างกิเลสออกไปเป็น เหมือนภูเขาเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปจึงจะไปถึงข้างในกลางภูเขาได้ คุณไม่ได้ทำเบื้องต้นท่ามกลางไม่ได้มีลำดับอันเป็นอัศจรรย์แบบนี้เลย
พอท่านเคยถามว่า
แต่แต่ฝันคิดเอาแล้วสร้างภพเอา
พอท่านเคยถามว่าคุณเข้าไปได้ยังไง
เออเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเขากระโดดร่มลงมาครับ
นะ
เขากระโดดร่มลงมา
โดดลงมาก็ภูเขาเสียบเอาตายแต่ยอดภูเขาเสียบเอาตายสิ
เข้าไม่ถึงอีกใช่ไหมครับ
อะ
เข้าไม่ถึงใช่ไหมครับ
ไม่ถึง อ๋อเป็นภูเขาไฟเหรอมีท่อมีท่อข้างเกาะข้างกลางภูเขาไฟเหรอ
ครับ ครับ
ภูเขาไฟก็ไฟภูเขาไม่เอาตายอะดิ
ครับผม
นี่เข้าไปได้ไงโพรงภูเขาไฟไม่มีไม่มีจุด สว่างว่างว่างสงบอยู่ข้างกลางภูเขาไฟไม่มี
สรุปแล้วก็คือว่า
มีแต่วัตถุร้อนโอ้โหมวลสารไม่รู้กี่เท่าไหร่ความร้อน
ครับผม สรุปแล้วก็คือว่ามิจฉาฌานนั้น ไม่สามารถดับกิเลสอาสวะตัณหาได้
ได้ไม่สามารถมีแมกมรรคก็เป็นมิจฉามรรค
ครับผม
ฌานจึงเป็นเป็นเป็นมิจฉาฌาน
ครับตอน
นะซึ่งอันนี้อาตมาก็ได้แต่สงสารพวกที่นั่งหลับตาเนี่ยบอกว่าฌานคุณเข้าใจอันนี้ไม่ได้เพราะงั้นฌานวิสัยจึงเป็นอจินไตย ฌานวิสัยเนี่ยผู้ที่จะมีวิสัยที่จะมีสยะมีความรู้ยิ่งมีสิ่งอาศัยความเป็นฌานจริงเนี่ย คุณจะได้ฌานจริงสยะสิ่งที่ได้อาศัยได้อยู่เป็นตัวเราเองเลยเนี่ย
ครับผม
คุณต้องสัมมาทิฏฐิ
ครับ
เดาไม่ได้
ซึ่งพ่อท่านจะต้องสอนเรื่องอย่างนี้ไปอีกนานแสนนาน
โอ้อีกนานเลยเพราะมันหลงผิดกันมาตั้ง สองพันห้าร้อย ปีอาตมามาเกิดยุค
ครับ
สองพันห้าร้อยปี
วัน